การประชุมคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ แปดทับสองห้าหกแปด ครั้งที่ สอง วันอาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สสธท มอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้กับสมาชิกเสียชีวิตจำนวน สาม ราย นายสุรศักดิ์ จันแก้ว อายุ หกสิบ ปี สมาชิก สสธท ประเภทสามัญ เลขที่ทะเบียนสมาชิก สองหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด สมัครเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีสมาชิกภาพสมบูรณ์ กรณีเสียชีวิตทุกกรณี ยกเว้นโรคมะเร็ง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีสมาชิกภาพสมบูรณ์กรณีเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ด้วยวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยสาเหตุไม่ทราบสาเหตุการตายชัดเจน นายนาม ปูนพันฉาย อายุ หกสิบเอ็ด ปี สมาชิก สสธท ประเภทสมทบบิดา เลขที่ทะเบียนสมาชิก หนึ่งแปดสี่สามหกหนึ่ง สมัครเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สสธท อนุมัติรับเป็นสมาชิก และมีสมาชิกภาพสมบูรณ์เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยสาเหตุหัวใจขาดเลือด นายทชาพิสิทธิ์ จีนตุ้ม อายุ หกสิบหก ปี สมาชิก สสธท ประเภทสมทบคู่สมรส เลขที่ทะเบียนสมาชิก หนึ่งศูนย์หกเก้าแปดสาม สมัครเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สสธท อนุมัติรับเป็นสมาชิก และมีสมาชิกภาพสมบูรณ์เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยสาเหตุมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ค่ะ วันนี้นะคะ สสธท ได้มอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้กับสมาชิกจำนวน สาม รายนะคะ รายที่หนึ่งนะคะ นามปูนพันฉายค่ะ วันนี้ทายาทมารับเงินสงเคราะห์อยากให้แนะนำตัวค่ะ
ค่ะนางอินทุอรปูนพันฉายนะคะ เป็นบุตรของผู้วายชนนะคะ เป็นสมาชิกสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีนะคะ เออก็เงินที่ได้ก็จะไปต่อยอดเป็นทุนการศึกษาของหลานๆของผู้วายชนนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้สมาชิกสหกรณ์ในสังกัดสาธารณสุขนะคะ มาสมัครฌาปนกิจนี้นะคะ เพื่อ จะได้ละมีทุนต่อยอดดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ สสธท ได้มอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้กับสมาชิกรายนายสุรศักดิ์จันแก้วนะคะ อยากให้ทายาทได้แนะนำตัวค่ะ
ครับกับผมชื่อพงศธรนรภัยครับเป็นหลานของคุณสุรศักดิ์จันแก้วครับผู้เสียชีวิตครับ
ค่ะ ผลประโยชน์ที่ได้รับตรงนี้มีประโยชน์ยังไงกับครอบครัวคะ
ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปเป็นค่าจัดการศพครับแล้วก็ทำบุญร้อยวันแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวครับ
ค่ะ พอทราบไหมคะว่าคุณสุรศักดิ์มาสมัครกับสสธทได้ยังไง
เจ้าตัวทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทอยู่แล้วครับใช่
อ๋อเป็นสมาชิกของสหกรณ์อยู่แล้วก็มาสมัครใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ทางไทยทางผู้เสียชีวิตได้แจ้งไว้เบื้องต้นไหมคะว่าได้มาสมัครเป็นสมาชิกสสธท
แจ้งครับมีมีระบุในสัญญาอะไรอยู่แล้วครับ
แจ้งไว้ใช่ไหมคะ
ครับแจ้ง
ค่ะถือว่าเงินของสสธทสามารถนำไปใช้ประโยชน์อื่นๆให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตได้ในในต่อไปนะคะ
ครับ
อยากเชิญชวนให้คนอื่นมาสมัครเป็นสมาชิก นะคะ
ครับก็อยากเชิญชวน ผู้ที่ ทำงานอยู่ในกระทรวงหรือว่าที่ทราบข่าวครับโรงพยาบาลต่างๆของรัฐ
โรงพยาบาล
เข้ามาสมัคร
เป็นสมาชิก
เป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ของสสธทครับ
ค่ะถือว่าสสธทนะคะสร้างคุณค่าแห่งชีวิตให้กับคนที่คุณรักนะคะ